เอาล่ะถึงหมู่บ้านนี้แล้วเคียคุงหมู่บ้านนี้เขาบอกว่าจะจัดอีเวนต์ทุกๆวันคริสต์มาสด้วยล่ะนายรู้ไหมวันปีใหม่อะไรเงี้ย
ฉันรู้แล้วฉันเลยเอาไก่นี่มาเป็นไก่ย่างไงล่ะ
ไก่ย่างให้เขาอะนะไปให้เลยไปให้ลุงผู้ใหญ่บ้านเลยไปเร็ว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 เรามาสำรวจก่อนโอ้ย
ใช่แล้ว ไปไปไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาอ่ะไก่ย่างถูกเผา
ที่นี่เขาจัดงานคริสต์มาสโคตรสวยเลยเพื่อนงานปีใหม่ดูดิสวยเนาะ
นะอู้ ดูดูดูเป็นเทศกาลเดี๋ยวจัดโต๊ะอะไรเนี่ยไม่ได้จัดเลยไม่เป็นไร
โอ้ยสวยมากสวยมาก ใช่โอ้ว่าเขาน่าจะจัดกันเสร็จแล้วหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับลุง
น่าจะนะ
อ๋อวันนี้เจ้านายจ๋า
เอ่อ
เอ้า
พอดีว่าผมเอาไก่มาฝากครับสามารถเอาไปต้มได้เลยฮะ
นี่ครับ
อ๋อไก่เหรอโอ้ไม่เป็นไรพวกฉันอิ่มไปแล้วนะ
เต็มที่แล้ว
อ่างั้นยังไงผม
เอ้างั้นกลับบ้าน
งั้นยังไงผมก็ไปไปก่อนนะครับลุง
อ๋อจะไปไหนกันนะ
เอ่อผมว่าจะไปหมู่บ้านถัดไปด้านหน้าเลยครับ
โอ้ยทางนั้นอันตรายนะ
อันตรายยังไงอะ
อันตรายไง
เขามีข่าวล่ำลือกันว่ามีปีศาจบางอย่างอยู่ทางด้านหน้านั้นน่ะทุกๆวันปีใหม่อะนะ
ทุกวันปีใหม่เหรอ
หมายความว่าไงวะ
คืออะไรครับเออผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
โอ้ฉันก็ไม่แน่ใจนะแต่ทางนั้นแหละนะ
ทางนั้นเหรออ๋อยังไงผมก็จะระวังตัวแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับคำเตือนนะครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยถ้าว่างก็มาเที่ยวปีใหม่ที่นี่ได้นะเดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้จะมีการจับของขวัญกันนะนะ
อุ้ยหกวันหกวัน
อ๋อจำของขวัญเหรออุ้ยดีนะครับเนี่ยโอเคงั้น
เดี๋ยวคุกกี้อาซินอนมาจับ
เจ๊ครับผมซื้ออะไรนะ โอ้
คุกกี้
คุกกี้นี่มันเป็นกล่องแดงๆอะนะ โอ้ยแม่ฉันเอาไปใส่เข็มหมดแล้ววันนั้นอ่ะ
<laughs> คือเวลาได้มาฉันไม่เคยดีใจเลยที่ได้มันมา
เออ เฮ้ยนี่ป้าเนี่ยเพื่อนเดินตามไฟไปโอเคแต่นายคิดว่าเป็นไงที่เขาบอกจะมีปีศาจอะไรบางอย่างออกมาตอนปีใหม่อ่ะ
ฉันคิดว่าจะมีก็ได้เว้ยนายไม่เคยไดีตำนานซานต้าผีสิงไง
โอ้ยตาหน้าผีสิงโอ้ยพูดแล้วโคตรน่ากลัวอ่ะพูดดิเพื่อนไปไปไปเดินไปกันดีกว่า
เออ
Official.
เฮ้ยฝนตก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 เฮ้ยเพื่อนเอ้ยนี่บ้านบ้านใครบ้านบ้านล้างปะเนี่ย
แย่แล้วเพื่อนฝนตก เอาไว้เดีย
เฮ้ยไปไปจะไปหลบหลบฝนกันไปเฮ้ยตกใจมีมีมีคนด้วย
บ้านล้างเหรอ ก็ไม่ล้างนี่มีคนอยู่
เออแย่ชะมัดเลย
เขาเขาดูกุ้มใจนะเพื่อนอ๋อคุณลุงครับนี่บ้านคุณลุงหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อมันคือบ้านร้างนะนะ
โอ้ยแล้วคุณลุงนั่งทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ฉันกำลังเมาและเครียดนะเมื่อห้าวันที่แล้วลูกของฉันหายตัวไปแถวนี้ฉันก็เลยนั่งนอนอยู่ที่นี่ทุกวันเผื่อลูกฉันจะกลับมา
เฮ้ยหายตัวไปลูกคุณอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ยหกถึงเจ็ดขวบเองเฮ้ยเศร้าชะมัด
ยังไงขอให้หาลูกตัวเองเจอนะครับผมขออนุญาตเข้าไปแอบในบ้านก่อนฝนตกไปเร็ว
เขาบ่ม
โอ้ย
แล้วในบ้านเขาบอกว่า
ไม่ใช่เขาบอกบ้านใครก็ไม่รู้มีแมวจรจัดด้วยวันนี้เจ้าแมวที่บ้านใครวะเนี่ยเพื่อนเขาอยู่เขามีฟาร์มในตัวด้วยดิ
ดูดิเป็นฟาร์มในบ้าน
อุ้ยหนาวชะมัดเลยเออโอ้ยเราน่าทำคลิปมาล่าท้าผีทางนี้เนาะใช่ไหม
เราจะเราจะมามาล่าท้าผีในบ้านเนี่ยนะ
เออเป็นไปได้นะเพื่อนเอ้ยเราลองสำรวจกันไหมเผื่อแบบอนาคตเรามาทำคลิปล่าท้าผีได้เลยเพื่อนใช่ไหม
ได้ได้ได้
เออลองเช็คกันดิโอ้บ้านก็ไม่ได้ เฮ้ยในนี้มีกล่องโอ้มีกล่องพวกอาวุธด้วยอ่าเป็นบ้านเก่าๆหลังนึงเนาะที่ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยฉันเจอไข่เจอไข่
ไข่ไก่เหรอไหน
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดอะไรของนายวะเนี่ยลองดูชั้นล่างนี่มีอะไรเปล่า ลงดูทุกชั้นเลยเพื่อนดูทุกชั้นเลยข้างล่างมีทางไปต่ออีก
ลงลงล งลงลงลง
ดูดูเร็ว มีตามไปต่ออีกลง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 
โอ้ยห้องห้องครัวห้องครัว
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายคืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ไหนลงมาเร็วมีข้างล่างเขียนว่าซ้ายขวาซ้ายซ้ายด้วย เฮ้ย เฮียอะไรอ่ะ
อะไร
มีเลือดด้วยเพื่อนดูดิ
โอ้อะไรวะเลือดหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่ว่าลองเข้าไปดูไหมมันเขียนว่าซ้ายขวาซ้ายซ้ายอ่ะซ้าย
มองไม่ค่อยชัดเลยวะ ซ้าย
แล้วก็ขวาทางนี้ปะ
ขวา
แล้วก็ซ้าย
ซ้าย
แล้วก็มันนึง
แล้วก็อ้าว
ซ้ายปะ
ซ้ายอ่ะ
ซ้ายนี่ปะคืออะไรอะทางมันคือทางอะไรวะเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้อ้าวทางตันนี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตามมาตามมาไม่ตันนะ
อะไร
เนี่ยอุ้ยกล่องของขวัญด้วย
อะไรวะ
คืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
ลองเก็บก่อนมาชึบเป็นกล่องของขวัญอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะ กล่องอะไรวะเนี่ย
เอาทางตันนี่
ใช่ทางตันลองกลับปะ
กลับไปไหนอ่ะ
อ๋อทางตันฉันว่าทาง มันดูแปลกๆจังเลยอะ
เหมือนรอยเลื่อนมัน รอยเลื่อนเหมือนมันสุดที่
ใช่ไหมลมมันมันเหมือนหายไปอะ
กำแพงฮะ หรือว่ามันกำแพงเฮ้ย
ทางมันเหมือนหายเฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยเขีย แต่ลองเข้ามาดิ
เฮ้ย
ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะอู้ลาวา
มันมี ซ้ายกับขวาด้วยคืออะไรวะเพื่อน เอ่อนายคิดว่านายจำเมื่อกี้ได้ไหมไอ้ซ้ายขวาขวาซ้ายป่ะใช่ไหม
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายไม่ใช่เหรอ
เอ่อซ้ายขวาซ้ายซ้ายใช่ไหมแล้วนายคิดว่าฉันว่ามันคือนี้แหละไอ้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้มันแค่แบบของปลอมไปไอ้เขาวงกตอะแล้วอันนี้นายคิดว่ามันมีลาวาจริงไหมวะเพื่อน
ใช่ อ่า คือถ้าเราผิดเราตายเลยนะเพื่อนนี่ลาวานะ
ลองนะซ้ายโอ้ย
สามีสามี
โอ้ย ไม่เป็นไรเลย มันคือลาวาปลอมจริงด้วยไม่เป็นอะไรมันคือไฟปลอมเราเข้ามาดิซ้าย
อ้าวเหรอ อ้าอ้ารอรอรอ
เดี๋ยวจำถูกใช่ไหมต่อไปขวาใช่ปะเอาดีๆนะเพื่อนเอาดีๆนะ
ไปเร็วไปเร็ว โอเค
ขวาโอเค
ขวาขวา
แล้วก็ซ้ายปะเนี่ยใช่ปะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย แล้วก็ซ้ายทีใช่ไหม
ไม่รู้เลยอ่ะถ่ายไม่ชัวร์เลยวะ
ถูกนะถูกนะเอาสุดท้ายแล้วไม่งั้นตายนะเพื่อนบอกก่อนหัวไหมเลยอ่ะ
โอ้
มันมันมันก็มีค่าแล้วกันอ่ะ
รอแค่
โอ้ยถูกจริงด้วยเฮ้ยกล่องขวัญอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยมีมีมีพั่วด้วยเพื่อนลองมาดิ
อะไรอ่ะของขวัญอะไร พวกอะไร
เฮ้ยทำไมมันหนาวจังเลยนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
กล่องกล่องของขวัญอะไรอ่ะ
เออฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะเก็บมาก่อนไหม
เก็บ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 
เก็บเก็บมาเก็บมาเก็บหมดเก็บมาให้หมดแล้วกันโอ้อันนี้มันมีเป็นหิมะเลยเหรอเพื่อน มีหิมะที่นี่ได้ไงได้ยังไงวะเนี่ยบ้านหลังนี้มันคืออะไรเนี่ยนายดูดิตรงนั้นมีฟักทองด้วยเพื่อนเห็นป่ะฟักทองอ่ะ
เออฟักทองมันเขาเรียกนะเขาเล่นปั้นตุ๊กตาหิมะกันเหรอ
เออเฮ้ย นี่นายจะพูดโฮโฮโฮทำไมเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่นายต้องพูดไหมมันคือซานต้าคลอสพูดนายห้ามคอสเพลย์เป็นซานต้าคลอสเพราะฉันชอบเป็นซานต้าคลอสมาก
กู กูไม่ กูกู
อะไรคืออะไร
กูไม่ได้พูด
แล้วแล้วใครจะพูดล่ะถ้าไม่ใช่นายเฮ้ยจะจะรู้แล้วใครพูดโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอคนพูดแล้ว
กูไม่ได้พูดกูไม่ได้พูด
เฮียอาทิตย์หนีกับเพื่อนชิบหายแล้วข้างหน้ามีทางตันเราไปไม่ได้โอเคงั้นเราขุดลงข้างล่างเลยแล้วก็บุชิบหายเฮียนายห้ามขุดลงข้างล่างเด็ดขาดเลยนะเว้ยไม่ได้ไม่ได้
ดิวดิว เออ
เฮ้ยเอาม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 าทำทำนี่ แล้วก็ ทำกันเลยทำกันโอเคแล้วก็ ปิดตัว โอ้ยอุ้ยทันไหมวะทันไหมวะ นายอยู่เฮียนายอยู่ไหนอะเพื่อน
กูอยู่ข้างหน้า
นายห้ามขุดหิมะลงด้านล่างเด็ดขาดเลยมันมันคือ
ทำไม
ข้างล่างมันมีหนามอยู่
หนามอะไรวะ
ไม่รู้หนามอะไรก็ไม่รู้ฉันลองขุดดูแล้วข้างล่างมันเป็นหนามเว้ยทำยังไงเนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้
ทำยังไง
นี่นี่นี่
โอ้ยโอ้โหนายคนเนียนเออข้างหน้าเหมือนมีทางไปต่อด้วยเพื่อนแต่เราต้องหาตัวเลขว่ะเพื่อนเพื่อเปิดประตูอ่ะเฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วไอ้ซานตาคลอสอ่ะ
เรียกอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ชัวร์มันคือผีที่เขาบอกแน่เลยว่าไอ้หมู่บ้านที่วิลเลเจอร์เขาบอกอ่ะ
ทุบ ฉันฉันปลอดภัยมากเพื่อน
ใช่ป่ะ ปลอดภัยอ่ะตรงนั้นนะอุ้ยมันเดินผ่านไปแล้วมันเดินผ่านไปแล้วตรงไหนวะมันต้องหารหัสทางไหนวะเนี่ย
ชุบชุบ
หารหัสเขามันจะมีรหัสอยู่ที่หนึ่งเราต้องมองให้ดีต้องมองให้ดีอาจจะมีเลขอยู่ก็ได้อุ้ยมันขุดพื้นมันขุดพื้นเฮ้ยชิบหายแล้ว
เอ้ยตอนนี้นาย นายรู้รหัสไหมนายรู้รหัสไหมมันมีป้ายด้วยมีป้ายด้วย
ไม่รู้ไม่รู้ใช่หรอมีบ้านตรงไหนอะตรงไหนตรงไหนระหว่างไหน
ไม่มีป้ายตรงนี้ตรงนี้
โอเคไปหนึ่งนายนายนายล่อมันไปดีดิล่อมันไปดี
อะไรอ่ะหกเจ็ดแปดสาม ว้ายแล้วกูเหรอว้ายอย่าล่วงอย่าล่วง
เฮ้ยไม่อยู่ที่อยู่นายระวังอย่าอย่าอย่าล่วงนะเว้ยมันไอมันมันมีไอ้นั่นอยู่นะมันมีมันมีทางที่มันลงไปข้างล่างแล้วมันเป็นหนามด้วยใช่ไหมใช่จริงด้วยเนี่ยข้างล่างตรงนี้เลย
พุทจุบพุบพุบ ฉันฉันกำลังเป็นหนังอินเดียว้ายเป็นหนังแม่
หกเจ็ดแปดสามเจอแล้วโอเคเจอแล้วเจอแล้วไปหนึ่งฉันกำลังไปไปเปิดหมายเลขไปไปเปิดประตูให้
ชุบชุบ
หกเจ็ดแปดสาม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 ไม่ถูกอ่ะเพื่อนเฮ้ยไม่ถูกมันมาแล้วโอ้ย
เออ สามีสามีตอนตอนนั้นไม่มีหนามตอนนั้นไม่มีหนาม
ชึบ ชึบ เฮ้ยเออบอกว่ามันมีหนามบางจุดแต่ตรงบางจุดไม่มีหนามไปหนึ่ง
ใช่
จะขอไปหาเลขก่อนต้องดูตรงน้ำแข็งดีต้องดูตรงน้ำแข็งดีเอ้ยนายลงไปก่อนนายลงไปก่อนไม่ใช่แล้วไปนึง
อะไร ไอ้ไอ้อะไรสามี มันมีเลขตรงนี้ โอ้
โอเคจังหวะนี้แหละชึบชุบก่อนแล้วก็
ชุบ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 
หนึ่งสองอะไรอ่ะ
ชุบชุบ
หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์เฮ้ยตรงนี้ก็มีเหรอไม่มีกล่องของขวัญด้วยหนึ่งสองเก้าศูนย์โอเคขอเอาของขวัญมาก่อนจะเป็นอะไรบางอย่างที่อาจจะเอาไว้ใช้ใน รอบต่อไป หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์จมน้ำโอเคมาหนึ่งสองเก้าศูนย์
เร็ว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 
หนึ่งสองเก้าศูนย์ถูกแล้วเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
เร็วฮุบไปไปแล้ว
สวยโอเคไปดึงไปดึงไปดึงไปหลบหลบหลบอดเลยโอเคสวย
นี่ไงฮ่าฮ่าฮ่า
นี่คืออะไรเนี่ยตรงนี้ก็เป็นหนามอีกแล้วเพื่อนเราต้องขยับมาด้วยเฮียมันมันมันมาแล้วไปเร็ว
เอาถ้าทุบได้ไม่ทุบไม่แต่แรกวะ
ตบไปแล้ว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 ชึบชึบ
ป้า
ชึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชึบ ชึบตกขึ้นไปเฮ้ยโอ๊ยฉันโดนหนามวิ่งเกือบไปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ชึบ
ทุบ
ชึบมีกองขวัญอีกแล้วอ่ะ
ชึบโอ้ยเลื่อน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 
เก็บไว้ก่อนแล้วกันชึบโอเคชึบเฮ้ยโอ้ยซานตาคลอสบ้าอะไรมาไล่คนมาเนี่ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บ
ชึบ ว้าเพื่อนเพื่อนกูตกเพื่อนกูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วทำไมสีมันเปื้อนเนี่ยเฮ้ยฉันรู้แล้วเออนายนายเอาคุกตัวกับอิฐบล็อกนี้แล้วก็ชาวบ้านนั่งเนียนได้อยู่นะมาเร็วมาเร็ว
อะไร โอโอเค
คุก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 โอเคสวยแล้วโอเค
เพื่อนเพื่อนถอดชุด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 
โอเคถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้วโอเคฉันเอาเอาออกให้หมดโอเคเนี่ยเพื่อนเนีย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 น
สามีมาแล้ว
เฮียเราเนียนปะวะเพื่อน
ไม่รู้กูเป็นฟอสซิลอยู่
ชัวร์เราเนียนอยู่นะมันมันเดินอยู่ทางขวามือเห็นไหมน่ะ
ฟอสซิลคืออะไรวะ
ไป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 แล้ว ฉันอยู่ทางฉันอยู่ทางนู้นเว้ยบ้าเอ้ย
ไปแล้วเว้ยกลับบ้านแล้วเว้ย
นี่มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ มันโง่มันโง่มันบื้อมันซื่อบื้อมันซื่อบื้อโอเคสวยอยู่เพื่อนสวยอยู่
อย่าแล้วสามี เหมือนฉันจะสะอึกเลยว่ะ
อย่านะอย่านะยิงไปยิงไป มันมันมันกำลังหาเราอยู่มันหาเราอยู่ อย่ามันหาเราอยู่เพื่อนโอเคมาแล้วมาแล้ว สวยโอเคไป
โอเค
เจ็บเจ็บแค่เราต้องออกจากนี่ยังไงวะเนี่ยมีศพคนเต็มหมดเลยอะศพใครอะ
ทางมาทางตันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยแค่
อะไร
ถ้าเราเปิดตรงเนี้ยนายลองขยับนี่ดิ มันจะมีทางไปต่อด้วยเมื่อกี้ตรงนี้เลย
อะไร มั่วมันจะไปมีได้ไงมึงไรมั่วอะไรเนี่ย
เนี่ยมันมีมันมันมีเมื่อกี้ฉันฉันเหมือนฉันทะลุตรงนี้ได้อะ
ไอ้เม็ด
เห็นปะเฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่ปะ
มีแต่ลงไปแล้วทำไมไปแล้ว
มันมาแล้ว
มาแล้ว
เอ้ยจะตามไม่เลิกเลยไอ้ผีบ้าเอ้ย
เอา เอากองของขวัญอันเบลเลอร์เลยวู
จ้าที่หายแล้วทางตันมีแต่กล่องของขวัญเพื่อนเออถ้ามันถ้ามันเห็นว่าเราถ้าเราเห็นมันเห็นว่าเราไปบล็อกอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นชิบหายแล้วชิบหายแล้วของจริง
้ กูเนียน ไม่ ฉันรู้นะจะพูดอะไรฉันรู้นะจะพูดอะไร
โอ้ยไม่มีที่แอบเลยตรงนี้ไม่มีที่เลยเพื่อนฉันรู้แล้วถ้ามันเห็นว่าเราไปบล็อกอิฐเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนตัวเองเรากลายเป็นบล็อกหิมะแทนแล้วกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีขึ้น
จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคเอาไปที่บล็อกหิมะเสร็จปุ๊บแล้วก็ครับครับครับบล็อกเยอะครับบล็อกเยอะแล้วก็เอาตัวเองเอาตัวเองให้เนียนที่สุดตรงนี้ โอเคช่วยอย่างนี้น่าเนียน น่าเนียนอยู่นะโอเคนะเดี๋ยวถ้า
ฉันไม่มานานแล้ว
ถ้าฉันเดาอะไรไม่ผิด ข้างล่างมันต้องเป็นจริงด้วยโอเคเคียเราต้องสู้กับมันเพื่อนด้านล่างมันเป็นมันมันสามารถลงไปชั้นต่อไปได้เว้ย
อะไร จะเราสู้มันยังไงวะ
เราต้องล่อมันให้มันลงไปด้านล่างให้ได้แล้วเราก็จะหนีจากที่นี่โอเคป่ะ
โอโอเคเพื่อน มันอยู่บนกองของขวัญเพื่อน
นาย นายต้องล่อให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะนายต้องนายลองปาหิมะให้มันอยู่ตรงกลางๆดิเดี๋ยวปาไป
เลยสายนี้มาดิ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 
โอเคโอเค จังหวะนี้แหละเดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะดีๆรอจังหวะดีๆ
มาดิมาดิ แน่จริงอะเข้ามา
ฉันจะเปิดฉันจะทุบจะทุบไอ้ไงล่วงลงไป
นี่ไงล่ะฮ่าฮ่ามันคือแผนกันล่ะวายวายเฮีย
ฮ่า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  ล่วงไปเลยไอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาไงดีเอาไงดี
สามีช่วยด้วยสามีช่วยด้วย มันมันมันแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ เอาข้างล่างขุดได้ต่อขุดได้ต่อนายล่อมา นายล่อมาทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้ไอ้แก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้แกทางนี้เว้ยไอ้แก
วางกับดัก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 นี่กันล่ะ
นายมาทางนี้มาทางนี้อยู่ไหนอยู่ไหน
มันลงข้างล่างแล้วลงข้างล่างแล้วเฮ้ยมันกำลังมันกำลังขัดมันกำลังขุดพื้นมันกำลังขุดพื้นแย่แล้วสามีเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ล่วงเอา ชิบหายแล้วมันจะมันจะขุดเรามันจะขุดเรามันจะขุดเรา มันจะขุดเราชิบหายแล้วโอเคอุ้ยจูก่อนจูก่อนชึบ
จุกจุกสามี
ชึบชึบตีอยู่ตีอยู่ฉันจูอยู่
สามีระวังสามีระวัง ระวังระวังล่วงระวังล่วงดิเอาดิ
ฉันพยายามมากฉันพยายามฉันลวกชิบหายแล้วเพื่อน
วายเพื่อนกูตกกูช่วยไงดีกูดีดีไหม
โอ้ ยโอ้ยไม่ได้โอ้ยคุณมันตีคนแรงเลยไฟออกไฟออกมือแล้วก็ไฟออกมือแล้วก็จังหวะดีจังหวะดีดีแล้วก็ เนียนเลย
สามีข้างล่างเป็นลาวาข้างล่างเป็นลาวา
ใช่หรอเอาดี
ใช่ข้างล่างเป็นลาวา
นี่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 อยู่นี่อยู่ปัญหาจะไม่เจอปัญหาจะไม่เจอจะเป็นหิมะอยู่
แล้วกูอะจะมาทางกูเจอ
เฮียนายรอไว้นายรอไว้เดี๋ยวฉันฉันฉันจะขุด เฮ้ยสวยรอไว้นะรอไว้นะรอไว้นะสวยสวยสวยฉันกำลังช่วยเพื่อนข้างล่างเป็นลาวาใช่ไหม
ปาวิวปาวิว
นี่แน่นี่นี่นี่
ไอ้ไอ้ไอ้สามีว้ายจะลวง
มันไม่ยอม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 
จะลวงจะลวง
มาดิมาดิไอ้ซานตาคลอสไอ้ผีบ้าอุ้ยมันล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้วเออเออฮ่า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 
เอ้า ปลาไข่ซ้ำปลาไข่ซ้ำปลาไข่ซ้ำ
ตายแล้วปะ
เอาไก่กู
สวยเพื่อนมันตายแล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
เอ้ย เราเราสามารถเอาไอ้นี่ได้แล้วฉันอยากรู้ว่าในกล่องของขวัญมีอะไรอ่ะ
เออว่ะอยากรู้เหมือนกันนั้นพยายามขึ้นไปว่ะไปฉันว่าอาจจะเป็นสมบัติก็ได้เพื่อนไอ้ซานต้าตัวนี้มันอาจจะซ่อนสมบัติอะไรอยู่ก็ได้เออสวยๆ
สมบัติเนี่ยนะ โอเค
ชึบชึบชึบถึงแล้วได้เวลาเปิดสมบัติอาจารย์มีที่คุณที่คุณไหมมาช่วยคุณเร็ว
แป๊บนึงฉันอยู่กับไร
เร็วเร็วขึ้นมาเร็วช่วยคุณหน่อย
รอกูก่อนแป๊บนึง
ขวานมันหนามากเลยเพื่อนหนามันหน้านายเร็วเร็วช่วยหน่อยเร็ว
ชื่อหน้าหนามันน่าคูแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย ใครอะทำไมโครงกระดูกเหมือนเด็กเลยเพื่อน
ใครวะ นั่นดิ
ใช่ปะเนี่ย
กูของขวัญอะไรวะ
ไม่รู้อะลองหาเปิดสักกล่องดิไปไปหาเปิดดิในกล่องนี้มีเอ่อมีรองเท้ากับตุ๊กตาด้วยเพื่อนไม่รู้ของใครเนี่ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วกลับไปอาจจะขายได้ราคาดีก็ได้เนี่ยมีรองเท้ากับตุ๊กตาเพนกวินเนี่ย
เออ ใช่เหรอ ทำไมมันคุ้นๆอย่างวะ
คุมธีมเลยเอาลองกลับไปคุณอะไรอะไปเร็ว เฮ้ยกลับขึ้นมาแล้วเพื่อนโอ้ยนี่ฉันจะละลายไหมเนี่ยฉันเป็นหิมะเนี่ย
โอ้ นั่นดิเราเป็น snowman
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ตกใจหมดเลย
อุ้ย
เออเออผมเนี่ยต้องตกใจคุณลุงแอบอะไรเนี่ย
โอ้ยฉันแอบตัวอะไรก็ไม่รู้หน้าตาเหมือนซานตาคลอสลงตามพวกแกไปอะนะโอ้ยฉันว่าพวกแกจะไม่รอดแล้ว
อ๋อมันตายแล้วครับเมื่อกี้ผมขุดมันตกลาวาไปแล้ว
อ่ะคืออะไรอ่ะ
ใช่พวกผมเก่งไหม
อ๋อผมไปเจออะไรแปลกๆทางลับอะครับเอาเป็นว่าเอาลุงผมให้ของขวัญปีใหม่ครับผมไปเจอมา
โอ้ นี่มันของลูกฉันนี่
ฮะใช่เหรอ
ใช่แล้วนี่มันรองเท้ากับตัวตาเห็นลูกฉันไหม
อ๋อ ฉันว่าแล้วแปลกๆแล้วว่ะเพื่อนฉันว่าคนที่
ฉันบอกว่าคุณคุณไงมันเหมือนรองเท้าเด็ก
คนที่อยู่ในกล่องขวัญนั่นคือ
เด็กหญิงหน่อย
เอางี้ครับเอาเป็นว่าคุณลุงลองลงไปด้านล่างดูแล้วก็ ลงไปอย่างระวังนะครับแล้วก็ลงตอนถ้าเจอไอ้ด่านที่มันเป็นลาวาใช่ไหมครับให้ลงไปทางซ้ายขวาซ้ายซ้ายใช่ไหมครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆจะมีกล่องขวัญอยู่แต่ลุงก็จะรู้ว่าลูกของลูกของลุงอะไปไหน ผมแบบว่าให้ลุงเห็นด้วยตาของตัวเองดีกว่า
เออพูดอะไรเป็นลางไม่ค่อยดีเลยนะทางไหนล่ะ
อ๋อลงไปใน
ชั้นล่างสุดครับ
ลงไปเรื่อยๆเลยครับมันจะมีทางลับอยู่
เออขอบใจหลายๆเด้อมาเจอกันเออไอ้หนุ่มเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเราจะเราจะเราจะบอกความจริงเขาเหรอ
ฉันว่าเดี๋ยวให้เขาเห็นด้วยตัวเองดีกว่าว่ะเพื่อนฉันไม่อยากบอกให้เขาเสียใจตรงนี้ว่ะเอาเป็นว่าอย่างน้อยเขาก็จะไปเจอลูกตัวเองใช่ไหมที่เป็นศพใช่ป่ะอย่างน้อยเขาก็ได้ฝังลูกตัวเองด้วยอย่างนั้นดีกว่าว่ะเออไป
โอเค ให้เขาเห็นด้วยตาตัวเอง
เออนั่นแหละไปเพื่อนเอาของขวัญไปแจกชาวบ้านกันดีกว่าว่ะได้มาเทียบเลยเนี่ยไปไป ไปไป
Let's go.